ไหนเอ๊ะ อ๋อไหนดูสิไหนที่ฉันหาหมวกได้
ได้แล้วไอโจหมวกมึง
ช่องครับ
นะ
หมวกมึง
นี่ไง
บอกว่า
เออ
ใช้ เห็ดฟ้ากับ สูตรแมงมุม3 อัน กับขวดอีก1 อัน ก็จะได้เป็นเอลโพชั่น
มันรี
ยังมีแค่ potion อันเดียวก่อน
regenerate เลือดเท่าไหร่อ่ะ
ยังไม่มี
เอ้ยมึงคุยกับใครวะ
potion อันอื่น
ปลาดุกเรียกกูปลาดุก
ตัวเดียว
มัน regenerate เลือดเท่าไหร่นะ
ฮะมัน generate ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่วะ50ป่ะเออ
อ้าว
50เออ50แล้ว
50
ได้แหละ เดี๋ยว อันนี้หมวกปกติวะ เออไม่ใช่
ฮะ
อ่ะ
ใช่ดิ
อ๋อมันคือหมดปกตินอน
หมด หมดอันนี้เกือบมี monster แล้ว
เกือบปกติ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมุมแรงน้ำแข็งเหรอ
เกือบมี monster แล้ว
อ้าว อ้าวแล้วอ้าว อ้าว
ตอนนี้บ้านเราขาดแคลนอะไรไหม
ขาดแคลนทุกอย่าง
เออ
จ้า
ใช่เหรอ เฮ้ยหินผมจะหมดตัวแล้วนี่หว่าต้องไปหาหินเพิ่ม
มันไม่มีอะไรกินเลยที่ว่า
น้ำมัน
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
ไอ้ช่วยกูด้วยจบ
หมดแล้ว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 
ส่งไปให้กู
อ้าวหมวก
มันเซิร์นกูซ่า
เผาเลยหมวก
ทำไมวะ
พวกกูจะ เดินกูซ่า
มึงมีอะไร
เด็กน่าจะผิด
กูนี่แหละคือผู้รับใช้แห่งปลาดุก
โอ้ยเตี้ย
อะไร
<laughs>
โอ้
เดี๋ยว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 เสียงอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวครอบ
เดี๋ยวพุ่งออกมา
เฮ้ยใช่เหรอ
ไม่มี skill เวลไม่ถึง
เฮ้ยดีดี อันนี้มีจุด
ต
มึงคิดว่ากูมี
เกิด
าย
กูก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีเหี้ยอะไรทั้งนั้น
เฮ้ย เจอจุดเกิดฮะ
ตายตายกันให้หมด
เจอ ผมเจอบ่อเกิดคุณโจ
ตายตายกันให้หมด เจ็ด
ดิด
มา
ไอ้ดิด
กูก็จะตายแล้ว เดี๋ยว
ไอ้จ๊อบเร็วไปเร็วไป
ตัวกูด้วยเอ้า
เอามันมาแล้วเหรอ
ไหน
อยู่ข้างอยู่ข้างมาแล้ว หนาวหนาวแล้ว ตายตาย จ้า
เออ
ไหน
เอ้ยมันไม่โผล่
มาแล้วนะข้างอ่ะ โอ้ยเหี้ยหนาว
เอาเฮ้ย
ไหนวะ
มันอยู่กับกู
ยิบมาแล้วต้องรีบกลับ
ฮะ
มันอยู่กับกู
บ้านเขาตายกันแล้วหนึ่งคน
มันดับไฟกูแล้วมันฆ่ากูแล้ว
เย้
ไอ้เด็ด
มีการตายเกิดขึ้น
ต้องรีบกลับบ้านโดยด่วน เดี๋ยวผมช่วยอะไร
เลือด
นะ
น้ำ
เดี๋ยวขอคราฟของ
เฮ้ยเฮียแล้ววะ
โอ้ยเอาเวก
ก่อน
เฮ้ย ไอ้บีมช่วยดิ
มันยิงบี เฮ้ยนี่ไงพึ่งมัน
เฮ้ยเฮียพึ่ง ไปพึ่งตายหมดเลย
พึ่งตาย
ชิบหายโจ้
ไม่
โอ้โห คุ้มค่ากระดูกกูร้อง
เลเซอร์
ตาย
โดยไม่ต้องเอาค้อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะ ไปเก็บ
เอ้ยแช่แข็ง โอ้
ทำอะไรอะจ๊อก ทำอะไรอะจ๊อก
เฮ้ยก่อพัง
ไม่นะโอ้โหเฮ้ย
ยืมหน่อย
ตายเฮ้ย
อีก
แม่งเอ้ย
เรื่องมันเหลือ 700นะ 700 อีก700เนี่ย
300 อีก 300
700 500
solar beam มันจะปล่อย solar beam ไหม
อีก 400 อีก 300เนี่ยมันจะตายแล้ว
solar beam โอ้ยเจ็บเอ้ยเอ้ยเอ้ยก่อนจะพังกันก่อนจะพังกันแป๊บนึงก่อน
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ เกาะพัง
ไม่กี่
เกาะพัง
ครับก่อนเดี๋ยวผมค้ำให้ด้วยคุณโจ๊ก
เกาะพังเกาะ
ตาย
เดี๋ยว
พัง
ตาย
ผมค้ำให้
เกาะพัง
เดี๋ยวผมค้ำให้คุณโจ๊กไอ้เหี้ยไม้หมดค้ำเกาะไม่ได้
รอ ไปที่อื่นได้ไหม รอไปที่อื่นรอไปที่อื่นก่อนกูจะไปหยิบโปเตโต้
เฮ้ยตีเลยลุมตีชนะชนะชนะ
เลือดกูเหลือ10
ลุมตีชนะลุมตีชนะเชื่อกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูบอกให้ล่อไป
เออ
วิ่งหนีไม่ชนะต้องตี
ล่อไปให้หน่อย
แค่นั้นแหละชิบหาย
เฮ้ยเดี๋ยว
เลือดกูโล
ตอนนี้ผมหนาว
เลือดกูเหลือ10 อะโดนทีเดียวก็
เยี่ยเลย อย่าเพิ่ง
ยึด
ผมมี
เรา
ผมรู้จุดที่ท่านแคน
ตายกันหมด
โดนตีทีเดียวก็ตายแล้ว
เกิดมา
โอ้ รอมันกูดาวอ่ะ
ความ เพิ่มความเย็น เพิ่มความอุ่น เพิ่มความอุ่นโดยการ เผาติดเร็วๆสิวะกูหนาว โอ้ยมันไม่พายุหิมะมาเฮียอะไรตอนนี้
ไม่ติดเผาไม่ติด
ฮัลโหล
โอ้ อายุหิมะไอ้เชี่ย
พายุหิมะไอ้ชั่ว
สุดท้ายพวกมึงก็ตาย สุดท้ายพวกมึงก็ตาย
ไม่ จะตายอีกแล้วเหรอ
จะพื้นเลยโยตายพวกมึงก็ตายกันอยู่ดีแหละ
ตาย
เจ๊ใครเป็นพี่วะ
ตาย
เดิน
เดี๋ยวถ้า
ไปกลายเป็น
เลยดิ
โห
ผี
ไม่กดดันกูเลย
พายุหิมะแม่ง
แต่ว่ามันเป็นพายุหิมะไง
มาพอดีอีกสุดยอดเลยเจริญ
อาหารเป็นของเราหมดเลยเพราะทุกคนตายหมดแล้ว
ไอ้นี่มันฆ่าเพื่อนทุกคนเพื่อนจะได้กินอาหารคนเดียว
มาเจอมันในตัวกู อือ
เหี้ย
กูจะขอยืม thermal stone กูไม่ได้
ข้ากลับมาแล้ว ว่า ข้างหลังกูต้องหาอะไรที่ รีเลือดได้
เปลี่ยนเอ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
กูชุบคนไปสองคนแต่มึงแย่งกูนอน
โดนมา
ตีไปเลยตีไปเลยตอนนี้ ต่อยแม่งเลยต่อย
โอ้ยเหี้ยหนาว
โอเคเยี่ยม กูของ
ก็ขอหน้ากากก็3%
เอ้ถังเกลือนี้รู้สึกว่าก่อนหน้าที่ผม มาเล่นมันก็ยังอยู่ยัง
มา เล่นไม่มีจริง
ขนควายขนควายอยู่ไหนขนควาย
ตอนที่ผมเล่นผมเห็นเป็นถังเกลือแล้ว
ขนควายไปไหนล่ะ
ได้มาเล่นเหรอ กูจำได้วันนั้นที่กูมาเล่นกูไปออกเรือนะ
อยู่ดิตอนนั้นอยู่ กูเห็นมันถังเกลือแล้วหลังจากนั้นก็ออกไปเลย ผมไปกินข้าวแล้วผมก็หายไปเลยจำได้
อ่ะจบ
แล้ว
ตอนนี้มันปลูกเห็ด ไอตอนนี้มันปลูกเห็ดได้ปะ
ไม่ได้หน้าหนาวปลูกไม่ขึ้นอ่ะ ใช่
ถ้าหนาปลูกไม่ขึ้นเหรอ งั้นคราฟเลยแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปหาใหม่ น้ำหมักปลาเชง อ๋อลืมไปมันคราฟได้มันต้มและนี่ก็คือน้ำหมักปลาเชง
เฮ้ย
อ้าวไม่ลืมเก็บลองพริกให้
กรึบ เป็นยังไงบ้าง สรรพคุณ
พอมอดบ้างมันเลยค่อยๆขึ้น
อ๋อ
มันไม่ขึ้นในทีเดียว
อะไร regen อะไร regen เลือดที่แม่งแบบ
เฮ้ยเชี่ยหมายหมด
บังคับค่อยๆ regen หมดเลย
Very good
เดี๋ยวแล้วไอ้เนื้อเยอะๆเมื่อกี้มันหายไปไหนหมดวะ
เดี๋ยวไม้จะไปนะเฮ้ยมา
เฮ้ยมาอีกแล้ว
อะไรมา
ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
ดำดินดำเด้งดำโด
ดำดินดำดิน
อุ๋งมาอุ๋งมา
อ้าว ไม่กดดันกูเลย ว้า
อ้าวมีคนแตกไอ้เหี้ย double kill ด้วย
ไอ้เหี้ยทีเดียวตาย
โอ้ เจ็ด
เดี๋ยวกำลังออกมา จุดไฟกัน
ผี ผีผี
เฮ้ยเดี๋ยวโหเจ็บ
อีเวนต์อีเวนต์ โอ้
เฮ้ยเดี๋ยว
ตายเลย
อาวุธปืนเหรอ
ไอ้ยัง ไอ้ยังนะชัด
โอเค
โอ้
double kill โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยผี
ไอ้ดับไฟอ่ะ
พิษที่ไหนอยู่ไหน
ที่ไหนอ่ะอยู่ตรงแถวศพกูนี่แหละไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
จงเป็นประโยชน์สูงสุด อ้าวเราจุดไฟไม่ได้
ไอ้จุดไฟไม่ได้เหรอ
ผีดับไฟไปแล้ว
อีใบเหรอ
ผีใบ
โอ้เจ็ด
เอ้ยเอ้ยพอไหมพอเออมันจุดไฟไม่ได้ผีใบ
ชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้วโจบอลไฟระดับ
มือบอลไฟดับลง เป็นความชิบหายที่เกิดขึ้น
หายแล้ว
บอลไฟดับไม่นะ
กี้เกิดอะไรขึ้น แค่เดินผ่าน
แปะเดียวแตกเลยเหี้ย
โดน snowball splash
ไม่
ไม่นะ แสงสว่าง
เร็วๆรีบๆกินรีบๆกินเร็วๆตะเกียงมันไม่ถาวรนะเว้ยมานี่
อ๋อ ครับ
ขึ้นไปดิเห็นไหม
จุดไฟได้ เอ้าจุดไม่ได้อ่ะโอ้มันเดินเราเขาห้ามจุดไฟว่ะ
เอามา
อย่าที่ประเด็น
มานี่มานี่
ขาไม่ได้ใช่ไหม
เฮ้ยมึงจุดดิเฮ้ยมึงติดดิเฮ้ย
ถ้าตามเขาก็ไม่ได้เหมือนกัน
หน้าหนาวมันติดยาก
มันไม่ติด
ไฟอะ
อืม เป็นไรแม้ในช่วงเวลาที่ลำบากเองมีเอ็มของคนเดียว
นี่แหละที่ผมพยายามจะจุดก็ก่อนนั้นเนี่ย
อาจจะเข้าสวด
เป็นไปได้ผมว่า
ไม่
เฮ้ย
สวนไม่
หน้าหนาวมันติดยากเขาบอก
สว่างแล้วโอเค ของกิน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 
ฟิล์มจุดไฟหน่อยดิ
นี่เนื้อเล็ก
เดี๋ยวนี้ขอ
เอ้ยไม่มีไอ้นั่นไอ้ขนนะโจ
ลองพลิกเนี่ยทุบศพไปจบดิ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะไอทิศปอมึงใส่หน้ากากทำไมหัวเป็นกันวะ
พาไปนี่ใหม่เดี๋ยวผมจะไป
เป็นไง
เอาใส่ไปข้างหลังเลย ดอกไม้มึงมันแว่งไปหมดเลย
อ้าวดอกไม้แหว่ง เหี้ย
ตัวกูด้วยปะเนี่ย
ไม้ผี
ถ้าเป็นที่ถ้าตัวกูเป็นด้วยกูจะได้ไปแก้โค้ดที่หลัง
เออว่ะแหว่งหมดเลยแหว่งทั้งหัวเลย นี่ครับนี่ตัดไม้ทำลายป่า
มันเดินไกลไปหน่อย
เออเต็นท์พังไปแล้วยังไม่ได้นอนเลยวะ
ไม่มีแองมุมแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเบเบดช่วยกูด้วยเลือดเหลือนิดเดียวไอ้เนี่ยจะออกจากบ้านที่ไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยแม่ง
โอเคบ้านไม่มีเนื้อให้มึงกินแล้วใช่ไหม
เจออะไรตลอดเลย
ไม่มี
เบเบดช่วยด้วยเลือดเหลือนิดเดียว
แล้วมึงคิดว่าคนที่เพิ่งเกิดมันมีเลือดกันหรือไงไม่กดดันกูเลย
แต่คุณบุ๊กเมียมิเกล
ใครก็ได้หาดอกไม้มาเติม
อะไรกินได้ กินก่อน
ดักมันไฟ
เริ่มมีชีวิตอยู่ได้
หิมะตก
กลางคืนละกลางคืนมืดมืด
เอาให้สุดเลยหรือไง
เฮ้ย
เออ
ไอ้ห่า
お前はもう死んでいる。
โอ๊ยไอ้เหี้ย